ต้องบอกแบบนี้เลยและขลังด้วยดูขลัง นี่ค่ะ หน้าตักอยู่ที่สามนิ้ว สูงสิบนิ้วค่ะสำหรับรุ่นนี้ สวยเวอร์วังมากนะคะ หน้าฐานล่างอยู่ที่สี่นิ้ว เป็นพระพุทธเจ้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วงานดูขลังมาก งานเนื้อมวลสารและเหล็กน้ำพี้นะ ดูค่ะ เกล็ดเป็นเกล็ดแม่ค่ะ สวยสีมันปูเพ้นทองแบบนี้ งานส่งตรงจากโรงหล่อพร้อมเบิกเนตรนะคะ ใครที่เกิดวันเสาร์ จริงๆแล้วทุกคนสามารถบูชาได้หมดเลยนะ ใช่ จริงๆไม่จำเป็นเลยนะ ที่จะต้องเป็นเฉพาะวันเสาร์ แต่ว่าท่านเป็นพระประจำวันเท่านั้นเองนะคะ หลายคนก็จะเป็นวันเสาร์บูชากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถบูชาได้ทุกคนนะคะ ใครใจร้อนเนี่ยบูชาได้เลยนะคะ ทำให้ร่มเย็น หรือรู้สึกว่าอยากได้การคุ้มครองปกป้อง ก็แนะนำว่าบูชาองค์นี้องค์